ตอนนี้ท่านพันตำรวจเอกอเนกมาแล้วสวัสดีครับพี่อเนกครับ
สวัสดีครับคุณบอยครับ
คร
พิธีกรอีกท่านหั
ค่ะ
บ
นึ่งครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับ
พี่อเนกย้อนนิดนึงวันก่อนเรื่องคดีของหมอบี
ค่ะ
วันที่ให้ปากคำคือเมื่อสักวันเมื่อวานซืนเนาะต่อเนื่องเช้าของเมื่อวานนี้นะครับวันศุกร์
ครับ
หมอบีเมื่อวันพฤหัสตอนกลางคืนเนี่ยนัดมาเองตำรวจนัดมาหรือว่ามาเองฮะพฤหัสกลางคืน
เขาเข้ามาพบเองครับ
ขอมาพบเลยเหรอฮะ
เดินทางเข้ามาพบเอง ไม่ได้นัดหมายเราล่วงหน้าครับแล้วก็ทางพนักสวนหรือผู้เกี่ยวข้องเราก็ไม่ทราบพอดีเขาเข้ามาติดต่อขอพบแล้วก็ให้เขาพบกับ
ติดต่อ หมายความว่าเขา
ค่ะ
walk in มาโดยตรงหรือว่าเขาให้ใครติดต่อมาล่วงหน้าไหมฮะ
walk in มาโดยตรงเลยครับ
อ๋อเหรออืม
เขา มาในสถานะอะไรคะเขามีข้อหาอะไรไหมเหมือนย้อนให้ฟังนิดนึงค่ะตอนนั้นนะคะ
ในขณะนั้นเนี่ยมันยังไม่มี การกล่าวหาและยังไม่มีข้อหานะครับแต่ว่ามีผู้มาร้องต่อกองปราบให้สืบสวนถึงพฤติกรรมของหมอบี
อ่า
อืม
ตั้งแต่เดือนมีนาแล้วครับ
ค่ะ
อ่าอ๋อมาร้องตั้งแต่
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองของเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองที่เกี่ยวพันกับ
มีนาคม อ่าอ่า
หลวงพ่อหลวงกฎและวัดพระบาทน้ำพุครับ
คนมาร้องตั้งแต่มีนาคมณตอนนั้นร้องว่าอย่างไรฮะพี่อเนก
ค่ะ
ก็ร้องว่าเห็นว่าอาจจะเห็นมีพฤติกรรมของหมอบีอาจจะ ไม่ปกติเกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับ
อืมเขาพอจะยกตัวอย่างให้ฟังไหมพี่อเนกที่พอเปิดเผยได้เช่น
ก็เขาทำนองที่เหมือนที่สื่อรับรู้กันทั่วไปนะครับว่ามีการเบิกเงินจาก
อ่าเป็นข่าวเลยใช่ไหม อืม
บัญชี หมอบีมาแล้วเนี่ยแต่เวลาไป ส่งมอบให้กับ พ่อเนี่ย ไม่ครบตามที่จำนวนที่เบิก
อ่า
มา
ขาดไปต้องเท่าไหร่เยอะอยู่นะหลักแสนเนาะถ้าเราดูกันนะฮะ
ทำนองนี้ครับ ครับ ครับ
อ่ะพี่อเนกอ่ะเราย้อนอ่ะเราก็ต่อมาจากมีนาคมมาร้องลักษณะนี้แล้วจู่ๆหมอบีซึ่งก็เป็นข่าวแล้วก็เบื้องต้นอยู่โรงพยาบาลพอออกจากโรงพยาบาลก็ walk in มาเลยมาพบตำรวจตอนนั้นพี่อเนกอยู่ที่กองปราบไหม
ก็อยู่ครับอยู่
แล้วได้สอบเองไหม
ได้เข้าไปพบไปซักถามเองครับ
อ่า
ได้เข้าไปซักถามเอง
เริ่มสอบสวนกันตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับพี่อเนกวันนั้นวันพฤหัสตอนกลางคืน
ก็ช่วงเย็นๆครับพอดีอย่างนี้ฮะคือเขาเข้ามาพบเนี่ย
อืม
เขา วัตถุประสงค์แรกเลยเนี่ยเข้ามาพบคือเพื่อจะ ลงบันทึกประจำวันว่าเขา ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะ
อืม
อ่าค่ะ
เพราะว่าในช่วงนั้นก็มีข่าวทางสื่อต่างๆว่าเอ๊ะหมอบีหลบหนีหรือเปล่าหายไปไหนอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า
ก็เหมือนเข้ามาแสดงความบริสุทธิ์ใจมาลงประจำวันว่าไม่ได้หลบหนี
อ่า แต่ซึ่งการลงประจำวันเขาไม่จำเป็นต้องมากองปราบก็ได้นี่แต่เขาเจาะจงจะมาทั้งที่เขาไปโรงพักท้องที่ในพื้นที่ที่อยู่อาศัยเขาก็ได้แต่เขาพุ่งเป้ามากองปราบเลยมันมีนัยยะอะไรไหมฮะ
ครับ นั่นคือไม่ เขาอาจจะเห็นว่า เขารู้อยู่แล้วต้องเรียนว่าหมอบีเนี่ยเขารู้อยู่แล้วครับว่าของปราบทำการสืบสวนเรื่องนี้อยู่เพราะว่า
อืม
หลังจากที่เราได้รับเรื่องเมื่อเดือนมีนาแล้วเนี่ยทาง ท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ย แล้วก็ท่านได้เห็นความสำคัญของเรื่องนี้เพราะว่า เป็นเรื่องที่ ในส่วนของหลวงพ่อหลวงกฎหรือว่าพระบาทน้ำพุเนี่ยผมก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยรู้จัก ในสองส่วนนี้อย่างกว้างขวางนะครับ
ครับ
ค่ะ
พอมีอะไรที่เกี่ยวพันในส่วนนั้นปุ๊บเนี่ยท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย ก็ได้สั่งการไปยังกองบังคับการปราบปรามนะครับซึ่งกองบังคับการท่านผู้การกองปราบเนี่ยก็สั่งให้
อืม
กองกับหนึ่งกองบังคับการปราบปรามเนี่ยรับผิดชอบ
ครับ
นะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากรับแจ้ง เบาะแสแล้วเนี่ย ทาง ฝ่ายสืบสวนนะครับก็ได้ไปซักถามปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องรวมทั้งไปขอข้อมูลจาก
อืม
หลวงพ่อ อลงกตด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาคงทราบเบาะแสอยู่แล้วว่าเรื่องนี้
ครับ
กองปราบ รับเรื่องดำเนินการอยู่นะครับ
ทำอยู่ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เขาจะ มาแสดงความจำนงเนี่ยเขาก็เลยเดินทางมาที่กองบังคับการปราบปรามครับ
พี่อเนกฮะการทำคดีของกองปราบล้อตั้งแต่มีนาคม อยู่ในขั้นตอนไหนฮะตอนนี้ถ้าสมมุติหมอบีจู่ๆยังไม่มาหรอกแล้วยังไม่เป็นคดีแต่มันอยู่ในระดับไหนฮะของกองปราบ
คือ ในขณะนี้ยังอยู่ในชั้นสืบสวนอยู่เพราะว่าเราเมื่อเราไปสืบสวนไปหาข้อมูลจากทางวัดทางต่างๆแล้วเนี่ยก็ได้
อืม
ทางฝ่ายสืบสวนเนี่ยก็ได้คุยกับทางวัดอยู่ก็เห็นว่า มีพฤติกรรมที่ว่ายอดเงินมันไม่ตรงเนี่ยขาดหายไปเนี่ย
อ่า
ถ้าวัดเห็นว่าเสียหายก็ ให้มาร้องทุกข์
ครับ
ดำเนินคดีนะครับแต่ทางวัดก็ยังไม่ได้มาร้องทุกข์ดำเนินคดี
อ๋อเราแจ้งวัดไปตั้งแต่ในขั้นตอนการสืบสวนก่อนหน้านี้ที่จะเป็นข่าวแล้วถูกไหมพี่
นะครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้แสดงว่ามันปรากฏข้อเท็จจริงแล้วแหละว่ามันเงินไม่ครบแล้วก็แจ้งให้วัดถ้าคิดว่าจะดำเนินคดีก็มาแต่วัดก็นิ่งไปถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ ยังไม่มานะครับก็
เท่ากับ เท่ากับว่าถ้าวัดวันนี้พรุ่งนี้มาแจ้งความกองปราบเรื่องนี้หมอบีก็ถูกออกหมายเรียก ในฐานะผู้ต้องหาได้เลยสิ
ก็มันเป็นอย่างนี้ครับถ้าวัด มาร้องทุกข์นะครับวัดมาร้องทุกข์เนี่ยขั้นตอนต่อไปเนี่ยเรายังคงไม่ได้รีบเรียกหมอบีมานะครับแต่ว่ารับวัดมาร้องทุกข์เขาก็คงต้องมีข้อเท็จจริงและหลักฐานมาประกอบการร้องทุกข์
อืม อืม อ่า
ครับทาง กองปราบเราภาคสวนผู้รับผิดชอบหรือฝ่ายสืบสวนนะเราก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนว่าอะไรอย่างไร นะครับจนข้อเท็จจริงที่เราเห็นปรากฏชัดว่าอะไรอย่างไรแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปนั่นแหละครับเราก็จะเรียกหมอบีมาสอบสวน
ลำพังแค่ยอดเงินที่รับบริจาคมาแล้วเอาไปถวายหลวงพ่อมันไม่ตรงทั้งหมดยังไม่เพียงพอที่จะแจ้งข้อหาหรือว่าเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาได้ใช่ไหมฮะ
คือต้องเรียนว่าวันที่เขามาพบเจ้าที่ตำรวจกองปราบเมื่อสองวันก่อนเนี่ยฮะ
พฤหัสกลางคืนครับ
ค่ะ
เขาก็เตรียม ข้อมูล หลักฐานมาชี้แจงว่าตั้งแต่เขาเปิดบัญชีปี62จนถึงปัจจุบันนั้นน่ะ
อืม
ที่มีระบุยอดเงินไม่ตรงเนี่ยเขาเอาไปใช้อะไรโครงการนู่นนี่นั่นนะเขาก็เตรียมหลักฐานมามอบให้ตรวจสอบด้วยนี่นะครับ
อืม
ใช้นู่นนี่นั่นโครงการหมายความว่าเกี่ยวกับวัดพระบาทน้ำพุที่ไม่ได้เป็นการใช้ส่วนตัวเหรอฮะ
เขาแจ้งมาประมาณนั้นนะครับก็เห็นมีเอกสารมาจำนวนมากเลยที่เราต้องใช้เวลาสอบนานมันนั่นก็เพราะนี่แหละ
อ๋อ
พอ
อ๋อ
เอาเอกสารมาให้แล้วก็เขามอบสำเนาถ่ายแล้วก็ถ่ายเอกสารสำเนาไว้
อืม อืม
นะครับแล้วก็ได้ ซักถามปากคำในบางประเด็นที่เกี่ยวกับเอกสารดังกล่าวมันด้วยก็เลยต้องใช้เวลาในการซักถาม พอสมควร
พี่อเนกประเด็นตอนนี้มันก็ก้ำกึ่งแล้วก็สงสัยกันว่าสุดท้ายเนี่ย ใครที่เป็นริเริ่มเปิดบัญชีระหว่างทางวัดโดยหลวงพ่อหรือหมอบีบอกหลวงพ่อว่าเปิดบัญชีเพื่อรับบริจาคในลักษณะที่ทำกันมาตั้งแต่ปี62
คือการเปิดเนี่ยนะเอางี้ เพื่อไม่ให้ พี่น้องประชาชนสับสนเนี่ย
อืม
ค่ะ
คือบัญชีเนี่ย ก็หมอบีก็ไปเปิด
อืม
นะเปิดโครงการบัญชีใจฟ้าอาทรอะไรนั่นนะครับ
อ่า
โดยชื่อหมอบีนะ
ครับ
เปิดบัญชี หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็มีหนังสือ รับรองจากหลวงพ่อว่าเนี่ยเป็นบัญชีที่เปิด เกี่ยวพันกับวัดนู่นนี่อะไรต่างๆหลวง
อ่
อืม
พ่อมีหนังสือรับรองไป
า ค่ะ
ครับเพื่อคืออย่างน้อยเนี่ยเพื่อให้เห็นเพื่อให้ผู้สาธารณชนเนี่ย หรือคนที่จะบริจาคเงินเนี่ยได้รับรู้ว่าอ๋อบัญชี ใจฟ้าอาทรอะไรที่ว่าหนูจำไม่ได้นะ
อืม
อันนั้นน่ะคือวัดพระบาทน้ำพุรู้เรื่องนะ
ครับ
อ่าค่ะ
การันตี
ไม่ใช่
คือไม่ใช่มิจฉาชีพนะ
การันตีเป็นทำนอง
อืม
อ่า
อืม
การันตี
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นชื่อบัญชีส่วนตัวของหมอบีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่
อ่า
เป็นการที่สื่อสารออกไปยัง ผู้ประชาชนผู้มีศรัทธาหรือบริจาคเนี่ยให้รับรู้ว่าอ๋ออันนี้บัญชีเนี่ยไม่ใช่เข้าเงินไม่ใช่บัญชีส่วนไม่ใช่บัญชีเพื่อให้เงินส่วนตัวของหมอบี
สังคมอืม
ค่ะคือวัดรับรองให้
แต่เป็นการ
อ่า
ใช่ครับมันมีหนังสือตรงนี้เห็นหลักฐานชัดเจน
ค่ะ
แล้วมันเป็นประเด็นไหมผมถามหน่อยว่าแล้วมันเป็นประเด็นไหมว่าใครบอกให้เปิดระหว่างหลวงพ่อบอกให้ดำเนินการหรือหมอบี้ดำเนินการแล้วหลวงพ่อการันตีมันเป็นประเด็นทางคดีไหมพี่มันมีผลอะไรไหม
มันผิดปกติไหมอ่า
คือถ้ามันไม่เอางี้ ผมมองไม่เป็นประเด็นเท่าไหร่
ไม่เป็นประเด็นอืม
ถ้าบัญชีนั้นเปิดมาเงินจะเข้ามาเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละ
อืม
แต่ว่าเงินนั้นเนี่ยบัญชีนั้นนะหมอบีเป็นคนควบคุมบัญชีเองเป็นคนมีอำนาจเบิกถอนเองคนเดียว
บริหาร อืม
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยบัญชีจะเปิดโดยใครหรืออะไรผมมองว่าไม่ค่อยเป็นประเด็นเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
ถ้าเบิกมาแล้วสมมติว่าเบิกได้รับโอนมาแล้ว1 ล้าน
ครับ
ก็โอนไปเข้าวัด1 ล้าน
เออ
มันก็จะไม่มีอะไรไงครับ
อ่า
จริงไหมครับคือบัญชีจะเปิดโดยวิธีการใดผม
ค่ะ อ่า
แล้วแต่เออ
ว่าไม่ใช่เป็นสาระสำคัญเท่าไหร่
ค่ะ
อ่า
สาระสำคัญตรงที่ว่าได้เงินมาแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์รับบริจาคมาเนี่ยเอาไปทำอะไรล่ะ
อื
เอาไป
ค่ะ
ม
ทำนั้นแล้วได้เงินมาแล้วเนี่ยไม่มีการ ตอนนี้มีการเข้าคกเข้าห่อเนี่ย
ตอนครับ
เงินหนึ่งรับบริจาคมา1 ล้าน
ครับ
ค่ะ
ไปเข้าวัด1 ล้านเพื่อไปใช้ในกิจกรรมของวัดหรืออะไรต่างๆมันจะไม่มีอะไรเลยครับ
จบ อืม
อ่า
มันมีข้อตกลงไหมเออ
แล้วอ่า แล้วอย่างเท่าที่ดูตอนนี้มันมีอะไรอยู่ตรงไหนคะในบัญชีนี้เนี่ย
เออ
เราเจออะไรบ้างคะ
ในบัญชีเนี้ยเราตั้งข้อสังเกตว่าหนึ่งบัญชีนี้ เปิดขึ้น จริง เป็นบัญชีที่ไม่ได้เปิดชื่อของหมอบีโดดแต่เป็นชื่อโครงการนู่นนี่นั่น
ค่ะ
ซึ่งมองแล้วเป็นเรื่องของส่วนรวม
ค่ะอ่า
อืม เปิดเพื่อส่วนรวมครับ
อันนี้ส่วนที่หนึ่งนะครับส่วนที่
อ่า
ค่ะ
สอง บัญชีนี้ ถ้าเป็นบัญชีทั่วไปที่รับบริจาคโดยที่จะเชื่อมโยงวัดต่างๆเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมี บุคคลที่มีอำนาจเบิกถอนร่วม
อ่าไม่ใช่แค่หมอบี
ครับแต่ว่ากรณีนี้ก็หมอบีมีอำนาจผู้เดียว
ค่ะ
อ่า
อ่า
เพราะฉะนั้นเท่ากับคนที่ control บัญชีเนี่ยก็คือหมอบีคนเดียว
ค่ะ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามนะครับจะมัน control โดยคนกี่คนก็คงไม่ใช่เป็นสาระสำคัญอีก
สำคัญที่ยอดเงิน
ถ้า เงินเข้ามาแล้วเนี่ยแล้วไปวัดครบเนี่ยมันก็จบนะมันไม่มีอะไรเลย
อ่าแต่อันนี้เราเจออะไรคะ
ใช่ไหมครับ
อืม
อันนี้ข้อเท็จจริงตอนนี้เท่าที่พบเนี่ยมันเจอแน่ๆแล้วว่า มีการเบิกถอนเงินมาแล้วไปส่งมอบให้วัด ให้พระให้หลวงพ่อไม่ครบ
อืม
ค่ะ
ครับอันนี้ที่ตอนนี้แฟกต์ที่มันเกิดขึ้นนี่ข้อเท็จจริงที่เราเห็นเนี่ยคือข้อเท็จจริงประมาณนี้ครับ
ซึ่งเขาก็ชี้แจงว่าเอาไปทำโครงการ
ส่วน
อ่า
ต่างๆอย่างที่พี่อเนกบอกถูกไหม
ค่ะไม่ครบอ่ะ
ครับ
อืม
แต่ที่เราเอาที่ตำรวจเจอนะไม่ครบเนี่ยมันไปไหนบ้างคะมันถูกวัดไปถึงวัดจริงๆเนี่ย
ครับ
อืม
ตามวัตถุประสงค์ตามการรับรองเนี่ยแค่กี่เปอร์เซ็นต์คะ
คือตรงนี้เนี่ยเงินที่เบิกมาเนี่ยปรากฏว่าพอไปถึง เข้า บัญชีที่เขาบันทึกไว้ของวัดเนี่ยปรากฏว่ามันไม่ครบ ตามไทม์ไลน์ที่เบิกมาจาก ธนาคาร
ธนาคารอืม
นะครับ อันเนี้ยมันก่อนที่จะไปถึง หลวงพ่อเนี่ยมันก็ต้องผ่านมือหมอบีไปก่อน
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเงินตรงเนี้ยที่ขาดหายไปเนี่ยหมอบีจึงต้องทำ เอกสารชี้แจงมาไงอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่แรก
อืม
ค่ะ
ช่วงแรกแล้วไงว่า
อ่า
ที่เขาว่าเขาไปทำอะไรบ้าง
เขาทำเอกสารชี้แจงมาว่า ใช่เอกสารชี้แจงมาว่าไอ้เงินที่เขาเบิกตามบัญชีเนี่ยมันไปไหนเขาไปทำโครงการไหนนู่นนี่อะไรต่างๆนะ
พอชี้แจงมาพอดีเลยไหมฮะกับยอดเงินที่รับบริจาคมากับการเอาไปทำโครงการพอดีเป๊ะเป็นศูนย์พอดีเลยไหมฮะ
เนี่ยครับ เขาก็จะชี้แจงประมาณนั้นครับซึ่งอย่างที่บอกเราก็ต้องตรวจสอบก่อนนะครับว่าสิ่งที่เขาชี้แจงมามันจริงหรือไม่จริงอย่างไร
อืม เอ๊ะพี่แล้วก่อนหน้านี้ที่มีประเด็นว่าเอาไปซื้อรถเอาไปทำนั่นทำนี่อ่ะพี่
อันนั้นเราอยู่ระหว่างตรวจสอบเหมือนกัน
เออแล้วก็ไอ้บ้านหลังหนึ่งที่เขาแชร์กันมาก่อนหน้านี้บ้านหลังใหญ่ๆอ่ะ
ก็คงอันนั้นเดี๋ยว ข้อมูลเนี่ยเรากำลังขอ statement ที่เกี่ยวข้อง หรือที่มาของทรัพย์สินเอาเป็นว่า ข้อมูลหรือเบาะแสที่ได้จากพี่น้องประชาชนนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ทรัพย์สินของหมอบีไม่ว่าจะเป็นบ้าน
ครับ
หรือว่ารถยนต์หรือว่าทรัพย์สินต่างๆเนี่ย ยังไงเนี่ยทางทีมสืบสวนสอบสวนของกองปราบเนี่ยก็จะพิสูจน์ทราบที่มาของทรัพย์สินนั้นทุกอย่างครับเพื่อให้เกิดความโปร่งใสและชัดเจนครับ
อืม
ค่ะอันทางหมอบีว่าแล้วทางวัดนะคะในส่วนของวัดตอนนี้ทางกองปราบเราพบอะไรบ้างคะท่านคะ
คือทางวัดเนี่ยเท่าที่เราเห็นข้อมูลเนี่ยคือทางวัดก็มีการบันทึก ไว้ ผมว่าใช้คำว่าบางส่วนแล้วกันเกี่ยวกับเรื่องเงินที่รับจากหมอบี
ครับ อืม
ว่าเมื่อไหร่เท่าไหร่อย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คงต้องมาไล่กระทบยอดกันว่า มันขาดหายไปเท่าไหร่อย่างไร
ทางวัดนี่
เพราะข้อมูลตอนนี้ทางวัดก็กระทบมาได้ในระดับหนึ่งครับแต่ยังไม่ครบถ้วนตั้งแต่ปี 42
ครับทางวัดนี่เงินเข้าบัญชีชื่อหลวงพ่อหรือเข้าบัญชีชื่อวัดพระบาทน้ำพุฮะ
มันไม่ได้เอาไปเข้าบัญชีแต่ว่ามีการบันทึกไว้ในสมุดบัญชีประมาณนี้บันทึกไว้ในสมุดนะครับว่า
อ๋อ
วันนี้รับเงินมาเท่าไหร่อะไรยังไงประมาณนี้เจ้าที่ของวัดได้บันทึกไว้ครับ
แล้วจากนั้นเงินทราบไหมฮะเขาให้การไหมว่าเอาไปผันแปรทำอะไรบ้างยังไงอะฮะ
อันนี้ก็เดี๋ยวทางวัดกำลังเตรียมการทำข้อมูล
อืม
ชี้แจงมาให้ครับ
โอ้โอ้โอ้พี่อเนกอะถามนิดนึงอะย้อนกลับไปคำถามต้นๆแหละถ้าสมมุติถ้าทางวัดบอกว่าไม่ดำเนินคดีแล้วปล่อยไป
ค่ะ
แล้ว ตำรวจจะดำเนินคดีได้ไหม
คืออันนี้ครับคือทางวัดถามว่าตอนนี้ มันเอางี้ด้วยกันว่าตอนนี้เนี่ย มันมี ข้อมูลมีการข้อมูลหรือมีการ กล่าวหาทำนองว่าจะมีการยักยอกไหมหรือเป็นเรื่องฉ้อโกงประชาชนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้าทางวัดไม่แจ้งทางวัดก็ต้องแจ้งกับสังคมแจ้งให้ทางเราเคลียร์ให้ทราบไปได้ว่าตกลงไม่แจ้งเพราะอะไร
อืม อ่า
ไม่แจ้งเพราะอะไรก็ต้องชัดเจนครับ ไม่เสียหายเพราะอะไร
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าไม่เสียหายเนี่ยถามว่าอันนี้ต้องเข้าใจว่าถ้าเงินนั้นเนี่ย เงินนั้นถ้าเราสอบปากคำผู้บริจาคเงินแล้วเนี่ยเขายืนยันว่า เขามอบเงินให้กับวัด แต่วัดเสียหายแล้ววัดไม่แจ้งวัดก็ต้องแจ้งครับว่าเพราะอะไร
อืม
มันจะย้อนกลับไปตรงนั้นครับ
เพราะว่ามันก็ยอดเงินมันไม่เท่านะ
ย้อนกลับไปวัดคุณต้องชี้แจงมาวัดก็ต้องชี้แจงมาว่า ไม่แจ้งเพราะอะไร
อ่า
เงินที่มันหายไปเนี่ยคุณไม่แจ้งเพราะอะไรทั้งนั้นที่เป็นเงินที่พี่น้องประชาชนบริจาคมาเพื่อส่วนรวมเพื่อสาธารณกุศลไม่ได้เพื่อคนใดคนหนึ่ง
อืม อ่ะสมมติถ้าบอยโลกสวยบอยบอกว่าเอาก็นี่ไงก็ในเมื่อยอดมันขาดแค่สมมติขาดประมาณเนี้ยแล้วหมอบีเขาก็ได้ชี้แจงแล้วว่าเอาไปทำโครงการอะไรซึ่งวัดพอฟังหมอบีอธิบายตรงนี้ก็โอเค get และเข้าใจว่าเออโอเคมันมีโครงการแบบนั้นเกิดขึ้นจริงพอหักกบลบหนี้แล้วเออมันไม่ได้ไปไหนเลย แบบนั้นนะพี่จบไหมเนี่ย
ตอนนี้ไม่ถ้าวัดไม่แจ้งก็แล้วแต่วัดครับแต่ว่าสิ่งที่ทาง กองปราบมองเนี่ยมองว่าพฤติการดังกล่าวนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการ ฉ้อโกงประชาชนหรือไม่
อืมโจทย์เราอยู่ตรงนี้
ประเด็นนี้ที่เราสนใจมากกว่าครับ
อืม โอ้โอ้แสดงถึงวัดจะไม่แจ้งแต่ว่าถ้าสอบและสื่อพบว่าเป็นการฉ้อโกงประชาชน
ค่ะ
ก็เรียกตัวมาดำเนินการตามกฎหมายได้ถูกไหมพี่
ครับ ครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อ ถ้าเปิดรับบริจาค บอกว่าเพื่อเอาไปให้วัด แต่ไม่เอาไปให้วัดเอาไปใช้ส่วนตัว ก็ต้องว่ากัน
อืมอืมอืม
นะครับก็ต้องว่ากัน
พี่ตรงนี้
มันก็จะเข้าข่ายไปอีกเรื่องหนึ่ง
เออเออตอนนี้แสดงว่าในส่วนของตัวหมอบีเราก็ดูเรื่องของธุรกรรมการเงินถูกไหมฮะ
ครับ
ว่าในช่วงเนี่ยตั้งแต่เปิดบัญชีมาปี62ถึงต่อเนื่องปัจจุบัน มันมีเงิน เบื้องต้นเขาบอกเขามีกี่บัญชีธนาคารนะพี่
ที่เราเห็นเกี่ยวข้องสัมพันธ์เนี่ยก็มีบัญชีเดียวครับบัญชีนี้ก็ผูกที่เพจ ของหมอบี
อ่าแล้วบัญชีส่วนตัวของหมอที่มีเงินอะไรอย่างเงี้ยฮะคุณหมอท่านฮะบัญชีเงินฝากเงี้ย
อันนี้ก็ตรวจสอบอยู่ครับอันนี้ตรวจสอบเพิ่มเติมอยู่ครับ
อืมก็ต้องดูแสดงว่าถ้ามันไปเจอก้อนเงินมันก็ต้องหาคำถามมีคำถามแล้วก็ต้องมีคำตอบจากหมอบีถูกไหมว่านี่คือเงินอะไรทำธุรกิจอะไรมีเงินตรงนี้ถูกไหมฮะ
ครับก็อย่างที่บอกครับเกี่ยวกับเรื่องเส้นทางการเงินเนี่ยเส้นเงินเนี่ยก็เรียกว่าเป็น digital footprint นะครับ ก็มันโกหกมันหลอกอะไรไม่ได้เลย
อืม
มีอะไรก็ว่าไปตามนั้น
โอ้โอ้โอ้
ครับ
จะเรียกหมอบีมาอีกเมื่อไหร่ครับท่านหลังจากสอบปากคำไปแล้วหมดหรือยังฮะต้องสอบเพิ่มอีกไหมฮะ
ก็ ยังไงคงต้องมีการซักถามปากคำเพิ่มเติมอะไรอยู่แล้วครับเพราะว่า สิ่งที่เขาเอาเอกสารมาให้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราต้องตรวจสอบถ้าเราตรวจสอบแล้วไม่เข้าใจหรือยังไม่กระจ่างชัด เราก็คงต้องให้เขามา ให้คำตอบหรือว่าชี้แจงหรือให้ส่งหลักฐานเพิ่มอะไรประมาณนี้ครับ
อืม ในส่วนตัวของหลวงพ่ออลงกตนี่เราเข้าไปนมัสการสัมสอบสวนหรือยังฮะ
ที่มีฝ่ายสืบสวนเราเข้าไปพูดคุยในช่วงแรกๆนะครับ
อ๋อแต่ว่าได้สอบอย่างเป็นทางการไปหรือยังฮะ
ยังครับ
อ๋อแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องมีขั้นตอนที่เป็นทางการอีกสักครั้งถูกไหมฮะ
ครับก็เราขอรวบรวมสิ่งต่างๆให้ครบถ้วนก่อน
อืม อืมอืมอืม่
ซึ งตอนนี้ที่ปรากฏทางสื่อมวลชนก็ อาจจะมีการย้อนแย้งกันระหว่างหลวงพ่อกับหมอบีอยู่เพราะนั้นเราก็ต้องหาข้อเท็จจริงให้มันยุติว่าคืออะไร
นั่นน่ะสิ
แล้วในส่วนของตำรวจเท่าที่ฟังเท่าที่มีข้อมูลมันย้อนแย้งเหมือนที่เป็นข่าวไหมคะเหมือนที่สื่อมวลชนลงไหมคะ
ก็อันเนี้ย ตอนที่เราได้ข้อมูลมาก็อาจจะยังไม่ชัดที่ขนาดนี้นะครับแต่ว่าพอ
ค่ะ
เห็นทั้งสองฝ่ายสัมภาษณ์แล้วถึงว่าบางครั้งก็ข้อเท็จจริงอาจจะไม่สอดคล้องกัน
อ่า
อืมอืม
ยังไงก็คงต้องพิสูจน์ว่าแท้จริงแล้วว่าใคร
เอ๊ะแล้ว
พูดจริงหรือมีข้อจริงอย่างไรหรือใครพูดไม่จริง
คนรอบตัวหมอบีนี่หลายคนไหมฮะ ที่เราต้องสอบ
ก็มีการสอบไปแล้วหลายหลายปากอยู่ครับ
เป็นประโยชน์ กับคดี
ครับ ก็ทุกคนที่ให้การก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อ
อืม
การสืบสวนสอบสวนแล้วกัน
มันจะมีเขาบอกว่าในมุมมองของสืบจะมีคนหนึ่งที่เป็นตัวเปิดเรื่องเนี้ย ทาง <laughs> อันนั้นสอบแล้วใช่ไหมฮะ
ก็มีสอบไปหลายหลายปากนะครับอันนี้นะครับ
เออ เออเออให้การในทิศทางเดียวกันไหมพี่อเนกผู้พยานบุคคลกลุ่มนี้
ก็เห็นเป็นแนวทางเดียวกันครับแล้วก็เป็นแต่ละคนก็ให้ข้อเท็จจริงที่ ผมใช้คำนี้ก็ได้ว่าเป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนสอบสวนในเรื่องนี้ครับ
อืมทางเดียวกันนี่หมายความว่า มันมี การฉ้อโกงไหมพี่
อันนี้เดี๋ยวขอ ฟันธงในช่วงสุดท้ายดีกว่า
<laughs> ได้พี่อเนก
ขอให้ทางกองปราบคือตอนนี้พอเป็นข่าวเป็นอะไรต่างๆปุ๊บเนี่ยก็ ต้องฝากขอบคุณสื่อมวลชนหลายแขนงนะครับฝากขอบคุณพี่น้องประชาชนที่แจ้งเบาะแสหรือแจ้งข้อมูลข้อเท็จจริง
ครับ
หลักฐานอะไรต่างๆที่สำคัญเข้ามาเป็นจำนวนมากเลย อันนี้ก็ต้องขอบคุณครับเพราะว่า เป็นประโยชน์ในการสืบสวนสอบสวนเลยเพราะฉะนั้นการที่จะให้ทางกองปราบไปทำแต่ละจุดเนี่ย ทำได้ครับแต่อาจจะใช้เวลาแต่ปรากฏว่าพี่น้องประชาชนหรือว่าสื่อมวลชนช่วยกันหาข้อมูลและนำเสนอมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อมูลสำคัญที่เราจะสามารถพิสูจน์ทราบหรืออย่างแนวข้อเท็จจริงเนี่ยอันนี้ก็ทำให้การทำงานของเราเร็วขึ้นครับ
ครับ ได้เอาละวันนี้ขอบคุณพี่อเนกนะครับขอบคุณนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีค่ะท่านพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการกองปราบปรามค่ะ